โอเคครับผมก็เริ่มภารกิจกันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวอ่า briefing กันก่อนนะครับ ก็คือสถานการณ์นะครับก็คือเราส่งยานอวกาศไปนะครับผมไปยังพื้นผิวของ The Moon นะครับและทีนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับผมได้รับความเสียหายทำให้ยานใช้งานไม่ได้นะครับผม แล้วมันก็เลยเป็นที่มาที่เราจะต้องมีการ สร้างทำภารกิจกู้ภัยนะครับช่วยเหลือนักบินสามที่ติดอยู่บนพื้นผิว The Moon สามนาย กลับมานะครับผมแผนการมัน orbital maneuver ของเรานะครับผมก็คือทำการ ascending ก่อนนะครับผมแล้วก็ไปที่ parking orbit จากนั้นก็ไปที่วงโคจร The Moon แล้วก็วง โคจรรอบ The Moon นะครับผมจากนั้นก็ทำการ landing landing เสร็จปุ๊บก็กลับกลับมาโดยใช้ aero braking นั่นเองนะครับ นักบินของเราต้องรอดนะครับคอนเซ็ปต์ของของภารกิจวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวขอให้เพื่อนๆ รอดูชมกันได้เลยนะครับผมโอเค โอเคอุ๊ลืมไปช่วงนี้เป็นตอนกลางคืนแล้วผมก็ลืมอีกลืมเอานักบินออกขอกลับไปก่อน <laughs> lunch ตอนกลางวันดีกว่าไหม เนอะ lunch ตอนกลางวันดีกว่า ผมลืมดูเลยว่าต้นทุนของการผลิตจรวดเนี้ยทั้งหมดเท่าไหร่เพราะผมจะได้ไปคิดหักเงินเดือนกับเจฟนะครับ เราจะทำการ descending ประมาณช่วงตรงแถวๆนี้ละกัน อย่าพลาดละกันแค่นั้นเอง <laughs> พลาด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  โอเคเชิดหัวขึ้นเชิดหัวขึ้น มันต้องอยู่แถวๆเนี้ย โอเค แถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละ ผมรู้สึกได้ use the force ครับ use the force รู้สึกได้แถวนี้แหละโอเคแถวนี้แหละแถวนี้แหละข้างล่างเราปะ ใช่ไหม ใช่ไหม เห็นไหมใครเห็นไหม ใครเห็นอะไรไหม ไหนวะ Lost visual จริงครับเราไม่เห็น เราไม่เห็นนักบินเราครับเราไม่เห็นนักบินเราชิบโป่งแล้วอยู่ไหนวะ Kerbal อยู่ไหนวะนักบินเราอยู่ไหนวะ ไม่ใช่อยู่ข้างล่างโอ้ไม่ใช่โอเค นิ่มๆลงจอดแล้ว เดี๋ยวหา ตรงไหนวะเนี่ยคือผมไม่เห็นอะไปตรงไหนอะแต่รู้แค่ว่าทิศไหนเหอะผมยังไม่รู้เลยว่าทิศไหนเนี่ย แนบบอลไม่เห็นอะอ๋อ เช็คก่อน หลุมแบบไหนวะเนี่ย โอเค เราเป็นหลุมมิกกี้เมาส์ หลุมมิกกี้เมาส์ ใหญ่ หลุมมิกกี้เมาส์เล็ก
Later.
อันนี้ อันนี้ อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว อยู่ประมาณแถวๆ โอเค ยานผู้ประสบภัยแถวๆนี้ แถวๆนี้นะ ใกล้อยู่ ใกล้อยู่ โอเค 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 ใช้เทคนิค bounding ดีกว่า เจ็บ เจ็บรออยู่ตรงนี้เพื่อจะได้แบบ เดี๋ยวผมจะได้นี่ง่ายๆขึ้น รู้ว่ามันต้องไปประมาณไหนนะ โอเค ไปทางนี้เนอะ บิวครับผม บินไปเลย น่าจะแถวๆนั้นเนอะ โอเค ไป เจ็บเดี๋ยวตามมา น่าจะอันนี้ป่ะ ใช่ไหม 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 ได้ เห็นแล้ว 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 ชิลแล้ว ชิลแล้ว ตอนนี้ <laughs> ผมลืม ลืมอะไรรู้ป่ะ ผมว่า ผมว่าลืมอะไร ลืมบันได แต่ไม่นั่นไม่ใช่ปัญหา โอเค อ่า ให้เกียรตินะครับผม คนโตสุดนะครับ เจฟ ขึ้นยานก่อน เออ โอเค มีแชทขึ้นมาอะไรมั้งเนี่ย หายานเจอแล้วดีสุด โอเคครับผม <laughs> ใช่ครับ ยานเจอแล้ว เหลือแค่พากลับมา ว่ะ จูบกันเบาๆ docking กันเบาๆ เบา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  อู้อู้อู้จุบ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 กันละจุบกันละจุบกันละจุบกันละ ทำไมไม่เตะไม่ต่อกันวะ เฮ้ย เอ่อ ต่อกันดิเออโอเคต่อแล้วเรียบร้อยครับโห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  เนื่องจากยานผมไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ลงจอดเพราะไม่ได้มีชั้นอ่าไม่มีร่มชูชีพอะไรพวกนี้เลย ก็เดี๋ยวจะไว้ทำ เอส เอส ที โอ มารับ นะครับผม ต้องอยู่ในมาตรการนะครับ ก็คือกักตัว สิบสี่ วันก่อนเข้าเข้าประเทศนะครับผม ดังนั้น ชาวชาวนักบินของเรานะครับ ต้องกักตัวใน Parking Office สิบสี่ วันก่อนกลับเข้ามาที่ฐานของเรานะครับผม มันมีร่มชูชีพติดหลังนักบินแต่นักบินทั้งสามคนอ่ะจะให้ผม <laughs> โอเค <laughs> โอเค โอเค แต่ผมขอได้ไหมอ่ะ เก็บไว้เป็นคอนเทนต์ทำวิดีโออันถัดไปอ่ะ ทำเป็น เอส เอส ที โอ ดีกว่า ผมอยากทำ เอส เอส ที โอ
Okay. Yeah.
ให้เพื่อนๆลอง request มาได้นะครับ ว่าจะให้สามหน่อนี้ไปไหนกันต่อนะครับผมเผื่อจะได้ ใช้งาน ไม่ใช่ครับ <laughs> เผื่อให้พวกเขาได้ได้ได้สำรวจ สำรวจเอ่อ รอบโลกนอกอวกาศเพิ่มเติมนะครับผม เฮ้ย โอเค เพื่อนๆ request มาแล้ว ไปดวงจันทร์ที่มีน้ำของจูน อ๋อ ระบบสุริยะการ next time เพื่อมันจู จูตรงไหนวะ จู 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 โอเค จู จูนี่ใช่ไหม ไปดวงจันทร์ที่มีน้ำของจู โอ้ดวงจันทร์ <laughs> โอ้โห โอ้โห เอ่อ ได้ได้ได้อยู่ รับคำท้าได้อยู่นะ แต่ ขอเอา เอส เอส ที โอ กลับมาก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวผมทำ เอส เอส ที โอ รับพวกเขากลับมา แล้วไลฟ์ถัดไปก็จะเป็นการส่ง ไปที่จูละกัน เออ เอางั้นไหม น่าจะดี ไม่เอาอีลูเหรอ อีลูไกลกว่านะ <laughs> ผมเห็น ผมเห็นสามหน่อมองหน้าผมแล้วตอนนี้